พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเป็นประธานร่วมกับประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและภริยาในพิธีเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าจังหวัดบึงกาฬ วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน ยี่สิบสาม อำเภอเมืองอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีโดยมีกองทหารเกียรติยศถวายความเคารพ ในการนี้นายราชันซุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีอธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่แม่ทัพภาคสองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ผู้บังคับการกองบิน ยี่สิบสาม พร้อมข้าราชการและประชาชนจังหวัดอุดรธานีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซ อำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬโดยมีกองทหารเกียรติยศถวายความเคารพ พลตรีสุคนธรัตน์ชาวพงศ์รองแม่ทัพภาคที่สองนายทหารราชองครักษ์ในพระองค์รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดบึงกาฬรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดบึงกาฬเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเป็นจำนวนมาก แล้วประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬณ พลับพลาพิธีบริเวณกลางสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระราชปฏิสันถานกับนายทองลุนศรีสุฤทธิ์ประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและนางนาลีศรีสุฤทธิ์ภริยาซึ่งเดินมาจากฝั่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังแท่นพิธี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงกดปุ่มไฟฟ้าเปิดแพรคลุมป้ายสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซพร้อมกับนายทองลุนศรีสุฤทธิ์ประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ขณะนั้นพระสงฆ์ทั้งสองประเทศเจริญชัยมงคลคาถาพร้อมกัน ราชอาณาจักรไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวมีความสัมพันธ์อันดีกันมายาวนานโดยมีความสัมพันธ์ทางการทูตครบ เจ็ดสิบห้า ปีในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้ทั้งสองประเทศมีการเชื่อมโยงด้านการคมนาคมขนส่งสินค้าและการผ่านแดนของประชาชนผ่านเส้นทางแม่น้ำโขงเป็นหลัก จะมีการก่อสร้างสะพานขนาดใหญ่เชื่อมโยงสองประเทศหลายแห่งซึ่งสามารถสนับสนุนการท่องเที่ยวการค้าการลงทุนส่งเสริมสภาพเศรษฐกิจและสังคมให้แก่ประชาชนทั้งสองประเทศเป็นอย่างดี สำหรับการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ ห้า ดำเนินการตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี เพื่อยกระดับศักยภาพการแข่งขันของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และพัฒนาจังหวัดบึงกาฬและพื้นที่ใกล้เคียง รองรับความต้องการสัญจร และขนส่งสินค้าที่เพิ่มขึ้นจากการเติบโตทางเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศ รวมทั้งยังเป็นส่วนสำคัญในกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจลุ่มแม่น้ำโขง และยุทธศาสตร์ความร่วมมืออิราวดีเจ้าพระยาแม่โขง เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน สนับสนุนการค้า และเชื่อมโยงภูมิภาคอย่างยั่งยืน สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ ห้า นี้ เชื่อมระหว่างอำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ราชอาณาจักรไทย กับเมืองปากซัน แขวงบริคำไซ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นสะพานขึง เป็นสะพานคานขึงคอนกรีตอัดแรง ความยาว หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เมตร นับเป็นสะพานระหว่างประเทศแห่งแรกของไทย ที่เลือกใช้รูปแบบนี้ ซึ่งผสมผสานระหว่างการใช้สะพาน การใช้พื้นสะพานของสะพานคอนกรีตอัดแรง กับการใช้เสาเหล็ก เสาหลักและเคเบิลของสะพานขึง เพื่อช่วยรับน้ำหนักของสะพาน โดยมีเสาหลักอยู่กลางแม่น้ำจำนวนสี่เสา มีระยะห่างระหว่างเสาหลัก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ซึ่งลดโอกาสที่จะมีสิ่งกีดขวางลำน้ำมาติดที่บริเวณเสาสะพาน รวมถึงรองรับการเดินทางโดยเรือขนส่งขนาดใหญ่ได้ในอนาคต เสาหลักของสะพานสำหรับยึดเคเบิลได้รับแรงบันดาลรูปทรงของแคน เครื่องดนตรีท้องถิ่นแห่งลุ่มแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นวัฒนธรรมร่วมของไทยและลาว รวมถึงสายเคเบิลที่เปรียบเสมือนสายใยแห่งความผูกพัน ประสานแผ่นดินสองฝั่งโขง นอกจากนี้ด้านเทคโนโลยีสะพานแห่งนี้ยังเป็นสะพานระหว่างประเทศแห่งแรกของไทย ที่มีการติดตั้งระบบเฝ้าติดตามพฤติกรรมของสะพาน หรือ Bridge Health Monitoring System เพื่อตรวจสอบและติดตามพฤติกรรมของสะพาน ระหว่างการใช้งาน ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ทำให้มีความสะดวกและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ช่วยป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น และช่วยยืดอายุการใช้งานสะพาน ณ สนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ ห้า บึงกาฬบริคำไซฝั่งไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชโองการให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ประกอบด้วย นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือที่ระลึกนายชยทัน พรหมสอน ปลัดกระทรวงคมนาคม ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายตราไปรษณียากรที่ระลึกสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าและนายสุพลเจริญภูมิ ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผ้าไหมทอมือย้อมสีธรรมชาติสิริบึงกาฬราชภัตราแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมกันนี้นายพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือที่ระลึก นายปิยพงศ์จิวัฒนกุลไพศาลอธิบดีกรมทางหลวงทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายตราไปรษณียากรที่ระลึกสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าและนางจิรภาเจริญภูมินายกเหล่ากาชาดจังหวัดบึงกาฬทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผ้าไหมทอมือย้อมสีธรรมชาติขวัญมิ่งสองฝั่งโขงแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จากนั้นประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน ยี่สิบสาม จังหวัดอุดรธานีเพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร โดยมีกองทหารเกียรติยศถวายความเคารพผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีอธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่แม่ทัพภาคสองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ผู้บังคับการกองบิน ยี่สิบสาม พร้อมข้าราชการและประชาชนจังหวัดอุดรธานีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ